ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ Line @INBLACK เติมเกม ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ทุกคนจะทำการรีวิวแพ็คหรือว่ารีวิวนักเตะกันเหมือนเดิมนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่ามีแพ็ค full team เข้ามาถึง 3 แพ็คเลยด้วยกันนะครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับเป็นคิวของ FC Barcelona คนก็จะมีใครตันเท่าไหร่กันบ้าง หรือว่ามีนักเตะคนไหนกันบ้างก็มาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือทำการไล่เรียงแพ็คของ full team นะทุกคนก็ล่าสุดนะครับมีมาทั้งหมด 3 แพ็คเลยด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลแมนยูและก็ FC Barcelona นะครับ อย่างที่บอกไปว่าคลิปนี้นะครับคนเป็นคิวของ FC Barcelona ทุกคนก็มีราคาอยู่ที่ 1,500 ทองเช่นกันนะครับ สิ่งที่จะได้รับก็คือนี่นะทุกคนเป็นในส่วนของโค้ชชาบี้เอนันเดสนะครับทุกคนโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้แฟรงกี้เดยองนะครับ อิลคายกุนโดกันครับทุกคนจอห์นคุนเด้นะครับมาร์คอังเดเทสเตเกน เปดี้กาบี้ทุกคนเจ้าคันเซโลเจ้าฟิลิกนะครับคริสเตนเซนทุกคนเลยก็ปิดท้ายด้วยเซอร์จีโรเบโตนะครับอันนี้คือเหล่ารายชื่อของสิ่งที่เราจะได้รับเมื่อเรากดซื้อไป 1,500 ทองนั่นเองนะครับ ก็มีหน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับแพ็คของ Full Team FC Barcelona นะครับก็คือมีนักเตะทั้งหมด 11 คนเลยด้วยกันนะครับแล้วก็โค้ชชาบี้เอนันเดส1คนนั่นเองนะครับก็ทั้งหมดก็คือ 12 คนเลยด้วยกันนะครับสำหรับสิ่งที่จะได้รับเมื่อเรากดซื้อไป 1,500 ทองนะครับ ก็มีใครเหมาแพ็คนี้กันบ้างหรือว่ามีใครซื้อแพ็คนี้กันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ เป็น full team ของ FC Barcelona คนหรือว่า FC Barcelona Club Pack นะครับ ในส่วนค่าพลังเวตันก็ตามนี้ทุกคนสำหรับคนแรกครับเป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้คนค่าพลังรวม boost อยู่ที่ 99 เลยนะครับต่อด้วยจอห์นคุนเด้ทุกคน มาตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า CB นะครับค่าพลังรวม boost อยู่ที่ 98 นะครับต่อด้วยอิลคายกุนโดกันนะครับ ตำแหน่งของกองกลาง CMF ก็ทุกคนค่าพลังรวม boost อยู่ที่ 98 นะคนแล้วก็ต่อด้วยชาวฟิลิกนะครับทุกคนก็มาตำแหน่งของกองหน้าตัวต่ำนะครับ ค่าพลังรวม boost ของชาวฟิลิกครับทุกคนอยู่ที่ 98 เช่นกันนะครับ และต่อมาคนที่ 5 คนก็คือมาร์คอังเดเทสเตเกนนะครับมาตำแหน่งของผู้รักษาประตูทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 98 นะครับรวมไปถึงเจ้าหนูเปรดี้ทุกคน สำหรับเปรดี้นะครับตำแหน่งของกองกลาง CMF นะครับทุกคนค่าพลังรวม boost อยู่ที่ 98 นะครับต่อด้วยแฟรงกี้เดยองครับทุกคนมาตำแหน่งของกองกลาง CMF เช่นกันนะครับ ค่าพลังรวม boost อยู่ที่ 98 เช่นกันครับทุกคนและต่อมานะครับเป็นชาวคันเซโลมาตำแหน่งของแบ็คขวาทุกคนค่าพลังรวม boost อยู่ที่ 97 เลยทีเดียวนะครับ และคนต่อมานะครับทุกคนเป็นเจ้าหนูกาบี้นะครับตำแหน่งของกองกลาง CMF เช่นกันนะครับค่าพลังรวม boost อยู่ที่ 97 นะครับสำหรับเจ้าหนูกาบี้ และต่อมาเป็นคริสเตนเซนนะครับตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า CB ครับทุกคน ค่าพลังรวม boost อยู่ที่ 97 เช่นกันนะครับสำหรับคริสเตนเซนและก็ปิดท้ายด้วยนี่คนเป็นเซอร์จี้โรเบโตนะครับ มาตำแหน่งของแบ็คขวาทุกคนค่าพลังรวม boost อยู่ที่ 96 นั่นเองนะครับสำหรับเซอร์จี้โรเบโตก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแพ็ค full team ของ FC Barcelona นะครับก็สามารถอัพตามที่ผมได้เรียงไปได้เลยนะครับและเมื่อเข้าสู่ทีมก็มีหน้าตามาประมาณนี้นะครับเป็น full team ของ FC Barcelona นะครับก็เรามาไล่เรียงในส่วนของค่าพลังเวตันคร่าวๆกันอีกทีแล้วกันนะครับเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูทุกคนมาร์คอังเดรทิสเตเกนนะครับอยู่ที่ 98 กันทุกคนคริสเตนเซน 97 นะครับชวนคนเด้ 98 ทุกคนชาวคันเซโล 97 นะครับเซอร์จี้โรเบโต 96 ครับทุกคน คุณโดกัน 98 นะครับแฟรงกี้เดยอง 98 ครับทุกคนอากาบี้ 97 นะครับ ต่อมาเป็นเปรดี้ทุกคน 98 นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยชาวฟิลิก 98 แล้วก็โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ 99 นั่นเองนะครับอันนี้คือแพ็ค full team ของ FC Barcelona นะครับก็มีใครสนใจกันบ้างหรือว่ามีใครที่บอกแพ็คนี้กันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้คนทำการอัปเดตให้สั้นๆแล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวแพ็คหรือว่าการแนะนำแนวทางการอัพค่าพลังของแพ็ค full team FC Barcelona นั่นเองนะครับ ก็มีราคาอยู่ที่ 1,500 ทองนะคนก็สิ่งที่เราจะได้รับก็คือทุกอย่างที่ผมทำการรีวิวไปเมื่อกี้นั่นเองนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Brings it forward.